สวัสดีวัยรุ่นทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็จะมาเล่น Garena Breakout ด้วยปืน AK 102 ก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ขอแค่นี้ก็พอละ เราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง มันจะโหดหรือว่ามันจะกากก็ลองดูกันนะ และตอนนี้ก็แค่รอจับคู่ไป รอจับไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ได้ ทุกคนจะข้ามไปก็ได้นะ นี่ไงได้แล้ว โอ้ มากับหนูท่อว่ะ น่าจะใช้ได้เนาะ นี่เยี่ยมเลย รู้สึกว่าตอนนี้ ก็น่าจะแบบชิวๆแหละ มากับหนูท่อ มันไม่ค่อยมีอะไรอะ ID นี้เป็นแบบ ID ใหม่นะ เป็น ID ที่แบบดวงดีที่สุดแล้วอะ คือของออกโคตรดีอะ ไปดูบรรยากาศภายในเกมกันเลยครับ 3 2 1 พิ้ว ตอนนี้เราเกิดที่ เฮ้ย นี่ไง ตอนนี้เราเกิดที่ไหนสักที่หนึ่งในไร่ ที่มันสั่นๆเพราะเปิดไจโรสโคปเอาไว้นะ เดี๋ยวไปทำภารกิจก่อน นี่หมวก มีใครมีรั่วบ้างไหม ไอเทมกิจกรรมสุดฮิต ไหนดูซิต้องไป ทำที่ไหน โอเค ไม่มีคนนะ โอเค ไม่มีคนแน่นอน นี่กล้องโคตรเจ๋งเลย เดี๋ยวไปเปิด AirDrop ดูก่อนว่าได้ของอะไรไหม ขอแบบ
Need backup!
ปืนดีๆอ่ะ พอจะมีบ้างไหม ได้ปืนอะไรเนาะ ได้ M16 เหรอ ได้ M4 โอ้ M16 โอเคเยี่ยม มีหมวก โอ้โห แลกเลยกัน มีหมวกก็ดีเนี่ย เก็บหูฟังมาด้วย ขายได้ ขายได้ คนมาก็รวยเลย M16 มันมีแม็กเท่าไหร่วะ
Enemy detected.
เจอศัตรูไว้เพื่อน ไปดูอะ M16 แม็กเท่าไหร่วะ สวยๆใช้ได้นะ ไม่มีของ แม็กครึ่งหนึ่ง โอเค โอเค เดี๋ยวไปโอ๊ย กระตุก เดี๋ยวไปเก็บของสักนิดหน่อยแล้วก็ออกกันเลยดีกว่า คลิปนี้ไม่มีอะไรมาฟาร์ม เหมือนคลิปก่อนๆอุ้ย Desert สวย อันนี้อะไรอ่ะ โอเคไม่มีอะไรมั้ง ถ้าจะเกลืออะไรเนาะ เดี๋ยวเราไป ต่อกันเลยดีกว่า น้ำหนักเกินเฉย ไม่ได้เอายามาด้วยสิ มีอะไรบ้างเนี่ย ไหนไหน เป็นแสนนี่ถึงไหมเนี่ย
Enemy detected.
ไม่น่าถึงนะ เพราะว่าปืนนี่คือกระบอกแค่ 7,000 เอง Desert อีก 8,000 ทั้งหมื่นเลยนะ ภารกิจเสร็จเฉยเลย เพื่อนผม มีอ่ะ เจอตัวว่ะ แต่น่าจะเป็นแค่บอทอะ เดี๋ยวเราไปเปิดกล้องเลยในกล้องวะว่ามีนี่ไงเกือบเลย ไหนดูดิว่ามีอะไรมั่ง มีอันเกาะลูกซองช่วยเนี่ยเจอเยอะเลยขนาดเนี่ย อะไรไม่น่าจะดี ปืนโอเคไม่ดีเท่าไหร่ก็ใช้ได้อยู่
I need to fix a broken limb.
เพื่อนต้องการยาบ่ ไม่ใช่ว่าต้องการยานะ น้ำอ่ะ โอเค โอ้ไฟ 3,000 ก็ดีอยู่ เก็บไว้นี่แล้วกัน โอเค อ๋อ MP6 ใช้แม็กเหมือนเรา กระสุนดีไม่ใช่แม็ก เอาละ เราก็ต้อง เดินกันไปยาวๆ ความเร็วคูณ2จ้ะ ดูเหมือนว่าเราจะเจอคนในคอกม้านะ ไหนดูดิอยู่ไหนวะ ไม่เห็นว่ะ เพื่อน ขอกำลังเสริม ขอดูหน่อยดิ ขอกำลังเสริมหน่อยเพื่อน ไหน ไหนคือคน ไหนวะอ๋อนั่นเจอ
Enemy detected.
เพื่อนเจอคน อยู่ในคอกม้าเปล่าวะเอ้ย เดี๋ยวระเบิดไฟเช็ค อะไรอะบอทเหรอ ปิ้วไปก่อน เอา ระเบิดอีกสักหน่อยไหม โอเคตรงนี้ไม่มี โอเคเฮ้ยนั่นเจอละ เฮ้ยมันโดนได้ไงวะโอ้โหเปิดใจโลโหลดก่อนนี่ให้คน
Need backup.
โอ้ยกำลังเสริมหน่อยเจอคนว่ะ ระเบิด ปิ้วไปแล้ว โอเค เฮ้ยเจอขาเห็นขาเห็นขาเมื่อกี้เห็นขา โอเค ไหนวะ ไปเลยบูม เฮ้ยบอทโอ้โหไม่โดนเลย หมดไปเป็น2แม็กแล้วเนี่ย เฮ้ย โอเค เฮ้ย โหนึกว่าคนบอทนี่เว่า ตกใจหมดเลยบอท เฮ้ยคน เฮ้ยที่เจอคนว่ะ เฮ้ยคน เดี๋ยวเราจะดักมันนะกระสุนเหลือครึ่งนึง โทษทีไม่ค่อยสบาย เดี๋ยวพันยาก่อน
Need backup.
เฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนวะอ๋อเพื่อนอยู่นู่นอยู่ไหนหรอ ต้องลุยเดี่ยวแล้ว มาดิไอ้มนุษย์ มาดิ มันอยู่ข้างในแน่นอน ฮึบโอ้โห มันยิงแขนเกือบหัก โอ้โหยิงอ่ะโอ้ยโดนหัวพอดี โห ตายโอเคมันตาย โอ้มันใส่หมวกหนึ่งเหรอ ใส่หมวกรถถังโอเค ก็ว่าแหละตาย เอาเจาะสองมา โอ้โห อ๋อก็ โอเคก็ไม่ได้ดีมาก กิบมาดิ น้ำเอาน้ำมาเอาผ้าโอ้ยกุญแจ เยี่ยมเลย กุญแจเก็บใส่เซฟน่าจะดีกว่านะ เก็บเอาไว้ ในกระเป๋ามีอะไรมียา โอเคก็ดี โอเคมียา เติมกระสุนแป๊บนึง โอเคอันนี้อะไรหัวเทียน พันหนึ่งยังไม่เก็บอะ ดูสโคปหน่อยสิอันนี้แพง มา โอเค เดี๋ยว ไปกันเลยดีกว่า ไหนดูเซฟดิ มีดักเป้ามีดักเป้าไม่มี โอเค ดูเซฟหน่อยสิ มีอะไรดีมั้งเอ่ย ไหนไหนไหน โอ้ โอเคดีอยู่ เดี๋ยวก็เก็บไว้ในตู้เซฟ อันนี้เก็บเอาไว้ โอเค เติมกระสุนรอให้เติมเสร็จกัน ก็กล่องนิรภัย โอเค ยังไม่เสร็จเหรอ นี่เก็บได้ละ เดี๋ยวเตรียมตัวออกเลยดีกว่า วันนี้น่าจะแบบคุ้มแล้วแหละ อุ๊ย มีคนว่ะ
Need backup!
ไหนๆก็มีคนละ ดักต่ออีกสักหน่อย ไม่เสียหายหรอกมั้ง เนาะ ในของมันก็เต็มกระเป๋าเนี่ย โอเค รอคนอีกสักหน่อย จะได้แบบออกเยอะๆ ตอนนี้นาทีที่ 25แล้ว
Need backup!
เหมือนว่าจะยังไม่มานะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูดิ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงไม่ใช่เหรอ มันออกเลยดีกว่า เดี๋ยวไปเก็บศพที่เหลือ ที่เรายิงเอาไว้ ไอ้ศพตัวเมื่อกี้อยู่ไหนอะ เมื่อกี้ทุกคนก็อาจจะเห็นใช่ไหม ว่าไอ้ศพเมื่อกี้ที่มันใส่หมวกน่ะ มันยิงแล้วมันติดไอ้ประตูรั้ว ซึ่งตอนนั้นผมไม่เห็น ก็เดี๋ยวคอยดูความบั๊กของเกมนี้นะ อ๋อ นั่นไง เจอแล้ว โอ้โห เหี้ย ติดอย่างนั้นเลยอ่ะ มีอะไรดีมั้งเอ่ย โอ้โห ขยะ นี่มันขยะชัดๆ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห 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 เกลือ ดูสภาพ เปิด เอ้า บ้านถูกเปิดไปแล้ว ไม่มีใครตายด้วยเนี่ย ไม่มีรีเสิร์ชด้วย เฮ้ย เอามาแล้วกัน เอากระสุนมาเลย เอาปืนใส่นี่ โอเค เอาใส่เข้าไป โอ้ ของเต็มละ อิ่มเลยวันนี้ เราจะไม่ขึ้นชั้นบนกันนะ เราขอปิดประตูก่อน เดี๋ยวเช็คก่อนว่ามีคนอีกไหม ตั้งค่าไปดิ เอาอันนี้ไว้ ปรับปุ่มนิดนึงนะ เพราะว่าจะได้กดง่ายๆเนาะ ถ้ากดง่ายยิ่งดี โอเค ปรับขนาดปุ่มหน่อย ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะ ตอนนี้เราก็ปรับขนาดปุ่มกันต่อ ทุกคนตั้งค่ายังไงก็ คอมเมนต์ได้นะ เอาละ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อดีกว่า <coughs> โทษทีพอดีเจ็บคอ เอาล่ะเราจะออกเป็นทางออกนี้แล้วกันนะ เราหวังว่ามันน่าจะเปิด ถ้าเราดวงดีนะ ถ้าโหลดโคตรเท่อะดีสุดอะ ดูดิ ฮ่าฮ่า แล้วก็กิน น้ำนิดหน่อย กินน้ำส้มเพิ่มพลังโอ้ยมันเป็นกินไม่ได้ กินยากครับ <coughs> โอ้ย ขอไปนะครับพอดีเจ็บคอมากๆเลย โอเค เดี๋ยวก็กินน้ำสักหน่อย เพิ่มพลังได้ <coughs> โอเค เดี๋ยวเราก็ ทางออกเปิดว่ะ ก็อาจจะไม่ค่อยสบายหน่อย เฮ้ย มีตัวไหมนะไม่มี โอเค ไหนห้องเท่าไหร่เอ่ย ห้องเท่าไหร่วะเนี่ย 50,000 50,000เลยเหรอ ไหนดูซิจะได้เท่าไหร่ ถึง เกือบแสนนะ 958,000โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อ